นะถ้าเกิดว่าการโจมตีนี้เป็นการโจมตีธรรมดาล่ะก็ <laughs> ดาบใหญ่เล่มนี้ไม่ใช่ดาบธรรมดาธรรมดาหรอกนะ เอฟเฟกต์ถุงมือศักดิ์สิทธิ์ทำงานแสดงผลจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 5 เท่าจากปกติ คลื่นตัดวิญญาณเพกมา อะไร นี่มันไม่ใช่ skill แต่เหวี่ยงดาบมั่วซั่วทำให้เกราะฉันแตกได้เลยเหรอเนี่ยบ้าเอ้ยแย่แล้วละสิ option ดาบแห่งความผิดพลาดแสดงผลเกิดทักษะผ่าสองซีกอัตโนมัติ ทักษะผ่าสองซีกสร้างความเสียหาย 800% ของพลังโจมตี เป็นไปไม่ได้ไม่จริง เอาละนะตาแก ล้างคอรอไว้แล้วใช่ไหม พลังมหาศาลนั่นมาจากโบรีเบก้าอย่างนั้นเหรอข้าได้ยินมาว่าโบรีเบก้ามีวิชาลับต่างๆหรือว่าแกจะเป็นผู้สืบทอดมัน ฉันไม่ใช่ผู้สืบทอดอะไรทั้งนั้นหรอกนะโบรีเบก้าก็แค่โบสถ์หนึ่งเท่านั้นส่วนฉันเองคือ overgear รู้จักไหมเกียร์ที่เหนือกว่านะไอ้งั่งเอ้ยตายหาไปซะ ได้ยังไงกัน นี่ข้าพ่ายแพ้